กำลังตื่นใหม่ๆ
แดงแดงเอ้ยรถถังเอ้ยไม่เชื่อลูกมา ไอ้หอนไอ้ก๊อตไม่บังคับเลย ทั้งวัน มีเพื่อน
ใช่ใช่เหมือนเลย
เออบุคลิกกันเหมือนกันเลยแต่
ใช่ใช่เหมือนเลย
เออบุคลิกกันเหมือนกันเลยแต่
อ่ะแม่เอาไว้นี่นะ มาได้ แม่มัน ตอนน้อยๆมากับตัวเท่านี้ค่ะ ตอนมาอยู่ตัวสามตัว เพราะคืออาหารเสื้อเดียวต้านอ่ะ เพียบ แล้วก็คนโค้งนี้ไปก็จะมีแหมแจ้งตรงปั้นโต๊ะปลากัน
วันนี้ก็จะมี โครงการอาหารหมา
กินดีๆก็ลูก มา
เดี๋ยวมีหลายจุดหลายจุดอยู่ห้องเดี๋ยวเข้าไปจุดขบวน
แม่ง
ครบก็ตัวแล้ว
เอากันเนี้ยได้คืออาหารเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ
อ๋อแต่ว่าพี่ก็ใส่ปลอกคอให้หมดเลยเนาะ
ถ้าตัวไหนฉีดวัคซีนแล้ว
อ๋อเอาเป็นแบบหมายไว้เนาะ
แม่นเพราะว่าปีแล้วแล้วอ่ะ มันน่าจะตัดสินใจ ดึงขาตัวเกาขาดก้ามันมีสองตัวสามตัวที่มันขา ขาหายแม่
มามาลงมา
ก็จะ
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน